อันนี้หมูเจ้าบ่าว
อันนี้ อบ อันนี้ลาบ
อันนี้แกง
แกง กับพวกข้าวปุ้น
แกงเลือด
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ມື້ນີ້ອູກັບໂຕ້ຍມາຮອດເມືອງສິງແລ້ວ เนาะแล้วก็
นี่คือโอ้ยกับตู้
สิพากันไป งานดองของชนเผ่าอาข่าซึ่งกะทางหน้าขี่รถไปก็เป็นมีตู้กับหมู่มีตู้เนาะที่จะพาเราไปนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปเนาะอูบ่จื้อเลยเว้ยว่าบ้านเรามา
ต้องใส่คำว่ามิตูหรือว่า Akha Zami
เสาภู หรือว่าเสาภูเนาะแล้วก็ Akha Zami นี่คือเส้นทางที่เราจะไปงานดองค่อนข้างแบบทุลักทุเลเนาะทางข้างนี่ก็ที่เป็นสวนอ้อยเนาะสวนอ้อยแล้วก็สวนกล้วย ทางข้างฝั่งนี้ก็สิเป็นสวนยางพารา อันนี้เส้นทางที่เราไปเนาะรู้สึกว่าเรามาโดนเติบมันยังบ่ฮอดงานดองเพื่อนนะ เส้นทางโอ้ เดี๋ยวเราสิไปเจอกันอยู่งานดองทุกคนไปเบิ่งว่าอยู่งานดองชนเผ่าอาข่าอาหารการกินสิเป็นจังใดประเพณีเขาสิเป็นจังใดซึ่งอูรู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะที่ได้มาเจอแบบนี้แบบบ่เคยมาเจอแบบนี้จักเทื่อนะเห็นแต่แบบอยู่ใน
เออ
YouTube
บอกทุกคนนะแม่เขาว่าเขาชีวิตปากที่ได้เขายังบ่ทันไปซ้ำ
ฮะ เออที่แรกเขาคิดว่าเขาสิบ่ทันงานดองสุดท้ายเขาทันเสย เขาคิดว่าเขาสิไปปะเฮาหมดแล้วนะเพราะเขาก็มาสวยนะสุดท้ายเขาไม่ได้มานั่งท่าอีกโอ้โหสุดยอดเลยคลิปนี้ แบบหมดหวังเลยแต่ว่ายังมีหวังขึ้นมา น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เราเบิ่งอยู่เนาะ หมู่บ้านก็สิอยู่บนดอย ผู้สาวอาข่าหลายตัวงานนี้นะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว สเต็กตัวเลยสเต็กอีกแล้ว
เต็กเลย
สเต็กอีกแล้วทุกคน
เต็กเลย
แค่ระวังงานดอก
ว้าว แม่นแล้ววะอยู่ใส่งานโอ้ยอยู่ลุม่
โอ้แม่นแล้วนี อุ้ย เอ้าบ่ได้ใส่ชุดอาข่า แต่ว่าใส่ชุดลาวแหละ นี่
โอ้
เดี๋ยวก่อน เอารถจอดไว้ก่อน
ย้อนแสง
ย้อนแสงบ่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้บ่ย้อนบ่
อืม
อันนี้บ่ย้อนได้บ่
เขาห่มไหม
เข้ามาฮอดหน้างานที่มื้อนี้นุ่งสุดมีตู้เด้อมีตู้เอาสุดให้ทั้งเสื้อแล้วก็ซิ้นแต่ว่าเกิบเป็นของตัวเอง <laughs> มันก็สิแต่งตัวบ่ค่อยแมทปานใดนี่มีตู้สาวครู
จะเต็ม <laughs> เดี๋ยวบางคนบ่เจือ
<laughs> ตัวจริงก็ตัวน้อยๆเนาะค่อยว่าค่อยตัวน้อยแล้วมีตู้ตัวน้อยกว่าค่อยอีก
เหนื่อยวะ ตัวเตี้ยโอ้ย
บอยเขาเรียกว่าผู้หญิงน่ารักเขาเรียกว่าผู้หญิงตัวเล็กเฮ้ย
เออตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้เรียกตัวเตี้ย
ไม่ได้อยู่เลย
อ่ะอันนี้เป็นสาวอาคาหมดเลยว่ะ
แมนหมู่เดียวกันหมดบ่มีไผเอาหมด
เออ หมู่เดียวกันหมด
เอาผัวเทื่อ
คนหายเอาผัวเทื่อมีแต่ผู้นี้ว่าเอาผู้
แม่ แมนคนแรกเลย
คนแรกเลยคนแรกในกลุ่ม
ใครเอาคนแรกเลยผู้นั้น
อ๋อเอาเขาบ่ได้ใส่ชุดอันชนเผ่าอ่ะ
ก็ใส่
แต่ว่าเห็นใส่
บางคนเขาก็ใส่
เจ้าภาพน่าจะใส่นะ
อ๋อเจ้าภาพน่าจะใส่เนาะ
ปกติใส่
อืมปกติใส่
แต่เจ้าภาพเห็นเมื่อกี้ใส่ชุดนั้นได้ใส่ชุดลาวเลยเมื่อกี้
แต่ว่าดองคือเงียบแท้
ขอหันแหละปกติแมัน
ดองเงียบเนาะปกติมันต้องมีเสียงเพลงนี่นะ
แมน
เขาบ่ให้เอาละ
แต่ว่า
บ่แม่นโควิดแล้วเขาบ่ให้เปิดบ่
แม่นแล้วโควิดเราเขาบ่
ทำไมเปิด
เขาออกแจ้งการไหม
อ๋อ
บ่เปิดเพลงแล้วปกป้องโควิดได้สิวะ
<laughs> ประมาณนั้นนี่สาวอาคาเป็นผู้งาม
งามวันนี้
อืม
ๆงามเลย
<laughs> เอาแล้ว
ต้องไปเต้นรำวงไงนี่เนาะแต่ว่าบ่เปิดเพลงที่เต้นรำวงอะไรเนาะ
เดี๋ยวเจ้าก็เต้นอ้อมโต๊ะหั่นเดี๋ยวข้อยสิเบิ่งเดี๋ยวข้อยสิเซิงช่วย
เดี๋ยวอีเซิร์ฟสวยเนาะ
อีหนึ่งน่าจะเปิดตู้อยู่ตู้ใหญ่นะ
ตัวใหญ่เนาะ
ปกติก็เปิดเพลงอยู่เด้
เนาะดังอะเนาะ
แต่ว่า อันนี้คือเงียบ
มื้อนี้คือว่าเงียบ
ท่าไผ่บ่นี่ท่าอีกคนนึงอ่ะไปพร้อมเลยป่ะ
เดือนแล้ว
ไปบังเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ไป
ไปไป
ไป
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 ลุยไปงานกัน
ไป
อืมเต็มไปด้วย
เอาให้มาเด้อ
ผู้สาว
นาง
ไปเบิ่งหน้างานเขาเจ้าเนาะว่าสิเป็นจังได
เป็นงานดองที่เงียบๆทุกคน
เงียบแท้เงียบว่าเนาะ
เนาะเงียบเนาะ
เอาออกซะอุ้ยอันนั้นน่ะ
แถว
แมท <laughs> เออ
ถ้าจะว่าใส่วันนี้กันเนาะ
บ่เห็นไปใส่จักคน
ใส่
บ่มีหยังเลยนะมา
แต่ว่าคนกำลังมาหมดนี่
เด้อันนั้นเขาจะเอาใส่ชุดเพิ่นก็มีอยู่ฮูปเพิ่นถ่ายพรีเวดดิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นจังไดนี่คู่บ่าวสาวเขาเจ้าชุดเขาเจ้าก็น่าจะประมาณนี้เนาะนี่
งามเนาะงามเนาะ
เต็มยศเต็มสุด
สวยหล่อ
เฮ้ยแต่ว่าอันอาคาก็นับถือศาสนาพุทธป่ะ
ผีเหรอ
อ๋อแต่เพิ่นใส่เสื้อคอเนาะใส่ไทยรูปสิติเพิ่นใส่เสื้อคอพระอิหยัง
อยู่ใส่
เด้
โอ้บางทีอันนั้นเด้
อ๋อถ่ายรูปซื่อๆ <laughs> อ๋อ
นี่
หืม
บ่มีเกิบใส่มามีเกิบเดินทางแล้วก็เลยได้ใส่เกิบนี้
คือกันดิ มึงแต่สุดตัวก็สิเป็นประมาณนี้
<laughs> เอาอยากเข้ากล้องน้ำมูอีก
อยากเข้าอยู่เนาะ เห็นเขาเจ้าใส่สุดงามใส่สุดเท่กะ
สาวอาข่ามีแต่ผู้งาม
เฮาก็ได้ใส่แต่นั้นนี่แหละหรูสุดละ
เพราะว่าเราเดินทางมาดิ
มีเสื้อใส่ก็บุญละ
ตู้ช่วงนี้ออกงานตลอดบ่
แม่นตลอด
เห็นตลอดได้เห็น
ดองดองดองเงินใส่ซอง
ลงเฟซตลอดอยู่
ดองดอง
น้องกะบ่มีเพลงนี้ต้องมา <laughs>
หมดแล้ว หมดจริงๆแล้ว
พี่กันบ่
อืม กำลังเข้างาน อุ้ย เย็นน้ำนั่นว่ะเย็นน้ำแฟนต้าว่ะ
อืมบ่กินว่ะ
เออ กิน แปลกบ่เคยเห็นปกติเย็นเหล้า
เย็นเหล้าเย็นเบียร์เลยแต่ว่า
แปลกว่ะตัว อันนี้ก็เป็นนะ
มันขึ้นกับครอบครัวนี่นะ
อ๋อมันขึ้นกับครอบครัว
ว่าบางครอบครัวก็เอาเบียร์ใส่
บางครอบครัวก็เอาเบียร์ใส่ อ๋อ โอ้ได้มีอยู่มีตู้อยู่มีตู้อยู่หั่น
ตอนนี้ซองนี้ของเพิ่นเนี่ย ของตู้เพิ่นเนี่ยนั่นบ่ เพิ่นจดอ่อนบ่
แม่นต้องจดเอา โอ้ยังใส่แบบจด
ไอ้เจ้าสาวเด้เจ้าบ่าว
แบบนี้เลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกัน
งามได
งามใด
งาม
แล้วไปเลยเนาะ
แม่น
ไอ้ต้องได้จดเอาสิเนาะอ๋อ
จดไว้
จดไว้ว่า
เพื่อว่ามื้อหน้าแบบ มีงานเฮาเราก็จะได้เชิญเขา
เออ คือกัน
ก็ดีคือกันจึงบ่ได้ไปสรุปคืน
เนาะ
แม่น
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
มาแล้ว
มาแล้ว
โอเค
งานดอง ตอนนี้
บ่แห้งโอ้แห้งบ่ได้เลย
เข้ามาแล้วได้อันนี้ข้าวเจ้า อันนี้ของกิน
เข้าลูกคุณหนูพระเจ้าเอาคนเหนือเอาผิด
เอาคนเหนืออันนี้ไม่อย่างตัว
อันนี้อ่ะ
กินเลยเด้อ
ลาบ
ลาบอ่ะ
ตามที่ข่อยเว้าเลย
อันนี้ไม่อย่าง
อันนี้อบซีน
อบ
โอ้
ซีนอันนี้ดิ
อันนี้เขาเอิ้นยอดกล้วยวะแกงยอดกล้วย
อ๋อ
ฮะ หยวกกล้วยว่ะ
หยวกกล้วย
อุ้ยแม่ว่ะ บ่เคยกิน อ่ะมึงก็บ่ทาย ส้มๆกูแต่ไหนกิน
ฉันต้องซีมนะ
ส้มหยวกกล้วย อย่าเปิดไกลดู
เฮ้ยมันคล้ายๆแบบ
แซ่บยังคล้ายๆส้มผัก
คล้ายส้มผัก
อันนี้ก็แม่นเนาะ ยังมาไกลๆก่อน
อันเดียวกันเนาะ
ยังมาไกล
อันนี้หมูเจ้าบ่าว
อันนี้อบ อันนี้ลาบ
มีแกง
อันนี้แกงเนี่ย
แกง กับพวกข้าวปุ้น
แกงเลือด แกงเลือด
แกงเลือด
อันนี้พวกข้าวปุ้น
เอาอูลองซานกับลังซีซีมาทุกอันแล้วเนาะ
อันนี้ลวกผัก
อันนี้คือแก้วอ่ะเนี่ย
ฮะ
เจียวมะกอก ป้างานดองมีเจียวมะกอกอีก มีเจียวเพี้ย เจียวเพี้ย
เจ้าเพี้ย
บ่มีเจียวเลยบ่ได้เลยคนละค่ะน่ะ
ไม่น่ะอาข้าวมีเจียวยังบ่ได้
เวลากินข้าวต้องมี
อ๋อ
บ่มีแจ่วบ่ได้เพิ่นวะเราค่ะ
บ่มีเจียวมะกอกบ่ได้ ใส่มือเลย
เจียวยังบ่แล้วแต่ว่าต้องมีเจียว
เป็นยังไง โอ้ เป็นยังไง
ก็
แซ่บบ่ แซ่บเลยหิวข้าว
หิว แซ่บแด้หิวแด้ มีตู้กินข้าว
บ่ได้มางานอันนี้โคตรโดดละตั้งแต่โควิดมานี่บ่ได้มางานอันนี้โดดละ งานนี้น่าจะเป็นงานแรก ของปี
เนาะ
มาแบบงานบูจักจะบ่าวจะสาวอีก
สุดก็ยืมเขานุ่ง
สุดก็ยืมเขานุ่ง
กินข้าวเจ้าเด้
ได้ฟังเพลงชิวๆได้ทุกคนนะ ต้องคีบมานี่
อันนี้
ลาบ ลาบอู จะคุยจะเมีย
อย่าแล้ว ใช่ไปตัว
อันนี้อบ
อันนี้สาวอะค่ะ <laughs> อันนี้มูมีตู้มาเลยเนาะ มูจะสมัยเฮียนว่ะปหนึ่ง
แต่ปหนึ่งอันนี้ปหนึ่ง
อันนี้ปหนึ่งอันนี้เด็
อันนี้มัธยม
เออ
มัธยม
มัธยม
อันนี้ทำยี่อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านที่เยอะเนาะ
อ๋อ
มีตู้กับอยู่บ้านบ่นั้นอยู่ตั้งแต่กิ้วนะ บ้านอยู่ปัจจุบันนี่นะ อยู่มาแต่น้อยพุ่นเลย
หมูแต่ละคนนี่บ่ได้อยู่บ้านสักคู่เลย
อ๋อ
คนละบ้านอยู่คนละบ้าน
แต่ว่าไปเข้าโรงเรียนเดียวกันใช่เนาะ
แม่ มีบ้านพี่เยอะแล้วก็บ้านน้ำเล็ก
ก็รุดหุ่นเนาะ
ต้องเริ่มต้นด้วยยำสลัด
รุดหุ่นอ่ะ รุดหุ่น ກິນຍຳສະຫຼັດຕິ ອັນອື່ນກິນຕິ ໃສ່ແຫ້ງ. ໂຕະນີ້ມີແຕ່ສາວອາຂ່າເຕັມເລີຍ.
ມາເດີ້ ກິນເຂົ້ານຳສາວອາຂ່າເດີ້.
ນີ້ ຈະໄດ້ເອົາໄປເຕັ້ນລຳວົງເນາະ. ນີ້ເດ້
ໄປຟ້ອນລຳວົງ.
ໄປຟ້ອນລຳວົງ. ເອີ ໄປຟ້ອນລຳວົງ.
ມີບ່ອນໃຫ້ຟ້ອນຕິບໍ? ມີຫວາ? ເຂົາບໍ່ຈັດຕິ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຟ້ອນ.
ໂອ້ຍ ມານີ້ຄ່ະ ມາຟ້ອນ. ປົກກະຕິນີ້ມີບ່ອນຟ້ອນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າອັນນີ້ ບ້ານນີ້ເຂົາຊິໃຫ້ຟ້ອນ
ເນາະ. ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຟ້ອນເນາະ.
ບໍ່ມີສະຖານທີ່.
ນ້ອງຟ້ອນອ້ອມຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ນະ.
ເອີ
ດຽວຊິແປງໝູ່
ຈັ່ງໃດເມົາແລ້ວກໍຟ້ອນຢູ່ນີ້.
ເຊີຍໆ ແລ້ວບໍ່ເນາະ ເຊີຍໆ ເຊີຍ.
ເມົາແລ້ວ ເມົາแล้
ມີຫຼາຍຄົນ ນ້ອງກໍເລືອກອ້າຍ ເພາະວ່າອ້າຍເປັນຄົນໃຈດີ ມັກຊ່ອຍຄົນ.
เจ้าบ่าวเข้ามาเนาะ
ทุกคนตอนนี้ออกมาจากงานดองอะเนาะ
แม่นแล้วทุกคนเอ้ย
มีตู้เจอกัน
ยังบ่เมาเด้อทุกคน
มีตู้เมามีตู้
บ่ได้เมา
เจอกันมื้อแรกก็ประมาณนี้เลยเนาะ เอาภาพบรรยากาศงานดองอาคามาฝากกับประมาณนี้ เดี๋ยวสิพากันกลับก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้วตอนนี้ก็6 โมงป่ายแล้วจะเป็น6 โมงครึ่งอะติบอก
แม่น สิกลับบ้านแล้วเด้อทุกคน
แม่น ออกมาแต่เช้าๆนะยังไม่ได้พักผ่อนเลยยังเท้าทุกมื้อจะเท้าโมงนี้
บายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อว่าสิพาทุกคนไปใส่